สวัสดี
แรงมาก
โอเค
ผู้ชายมาแล้ว
เจ็ด เจ็ดแปด น้ำล้างมือในห้องน้ำ
ให้มันอาบน้ำเต้
อาบน้ำเนี่ย หนูอาบน้ำยังเนี่ย หนูอาบน้ำยังลูก
อุ้ยพูดเพราะนะ แต่พูดเพราะนะ
ส่งของขวัญให้คุณแม่หน่อย ฝากไว้แล้วเอาส่งของขวัญหน่อยนะ เดี๋ยวจะแลกให้ผู้ชาย ไม่ขอบคุณค่ะส่งของขวัญสี่ดอกนะคะสี่ดอกลูกสาวคนละดอกสี่คนเองไม่ต้องส่งเยอะ นะขอบคุณค่ะพอบรรลุเป้าหมายหยุดตรงก่อนครับลูกสาวหยุด
ไม่อยากรู้ว่าจะได้เห็นไหม
ฮะ
จะได้เห็นไหม
เห็นหนูหนูออกกล้องได้ไหมเนี่ย ออกกล้องได้ไหม
ไม่เอา
แพรรี่เขาอยากเห็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาให้ตังค์อ่ะเขาให้ตังค์เห็นแป๊บเดียวอ่ะจะเอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ หนูจะเอาเท่าไหร่
ให้เท่าไหร่
จะเอาเท่าไหร่ล่ะ ถามก่อน
เมื่อกี้มึงบอกว่าไม่เอา ไม่เอาพอบอกให้ตังค์ให้เท่าไหร่
ส่งให้คุณถามหน่อยส่งให้คุณถามหน่อยคุณถามส่งหน่อยเอาเรื่องจริงเนี่ยแค่เห็นหน้าแป๊บเดียว ฮะ
ไม่เท่าไหร่
ฮะ
ไม่เท่าไหร่
น่ะปิดประตูที่แอร์ออกปิดประตูก่อน
แมว
ก็ถามมันเนี่ยปิดประตูก่อนแอร์ออก
แมวอยู่ดิ
เออก็ปิดบอกให้ปิดก็ปิดได้เดี๋ยวแมวอยู่แมวอยู่มันชอบดื้อมันดื้อ
หนูมาให้ลุงดูหน่อยลูก
เนี่ยแพรรู้จักแพรรี่ไหม
นะ
แพรรี่รู้จักไหม แพรรี่ที่เป็นพระนะ
ไม่มีนะ
มีบอกเนี่ยเอาเท่าไหร่ก็ถาม
เขามีก่อน มีผม
หวีผมเออเขาจะหวีผมอยู่ก็ถามราคาก่อนที่เท่าไหร่ มีหวีป่ะ เนี่ยแพรรี่หัวละล้านเนี่ย
โอ้ยกล้าเนาะ
ไหนหวีอ่ะ
ผู้ชายทั้งงกดูหน้าหล่อนแพรรี่เมื่อกี้เนี่ย
ไหนหวีครับ
ไม่ต้องหวีแล้วรอแล้วเนี่ยดูดีแล้วเออไม่ต้องหวีเอาเท่าไหร่
ไม่ถึงวิให้เท่าไหร่ไม่รู้แม่
เอาเท่าไหร่ 30 วิอ่ะ เอาเท่าไหร่ก็พูดมาสิ
อ้าว
จาก500เพิ่มอีก230 วิ
จาก500
เออ
เพิ่มอีก200
เป็น700เออเนี่ยให้ดู30 วินาทีเนี่ยได้ไหม เป็น700โอเคป่ะ
10 วิไม่ได้เหรอ
30 วิ
เขินคนเยอะไหมเนี่ยโอ้
คนดู40 กว่าคน
ไม่มีคนไม่มีใครเนี่ยช่องนี้คนดู8 คน
แต่ของนู้นคนดูน้อย10 กว่าคนอ่ะมึงจะเรื่องเยอะแต่จะโผล่ปากให้เนี่ยอ่ะ30 วิอ่ะ เอาดิเหมือนหล่อนะโอ้ยมึงคิดว่ามึงหล่อไอ้หลามไหมเนี่ย
ใครล่ะ
จะนั้นไหมแค่30 วิเนี่ย
เขินมาก
มันก็นั่ง โอ้โหฉันกล้าพูดคำว่าเขินนะ จะเอาให้200เนี่ย
ก็คนเขาเยอะเนี่ยขำเขาขำกันทำไมเนี่ย
เอามาสิ เขาขำเขาก็อยากเห็นหน้าที่ว่าหล่อ
ไม่มีเยอะมีอะไรอะ
เอ้ยพอไหม30 วิ อย่าปิด
อ่ะ
อย่าอายทำไมเนี่ย เอาเต้30 วิอ่ะ เออ ยิ้มก่อน
เออ เออเออ
นะ
อืม
โอเคใช้ได้ไหม น้องอายุ19
เออเหมาะกับแม่
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ได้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  ไม่ได้ที่หัวเราะได้ไงไปบูลลี่เขาไม่ได้ทุกคนเขาก็ต้องดูดีในแบบของเขา เหมาะสมเหมาะสมได้อยู่หุ่นดี หุ่นดีหุ่น
มันดี สูงเท่าไหร่เธอ
180
180
อืมสูงนางสูงแต่เหมือนนางไม่ค่อยกินข้าวเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
รอกว่าแม่จ้อนิดนึงอะ
อะไรนะคะ ไปสูบข้างนอกก่อนเนาะ เปิดแอร์หนาวปะเนี่ย
แน่นอน
ไม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะส่งของขวัญได้นะคะขอบคุณค่ะ เปย์ด้วย ยี่ปอย
มีคนบอกว่าสงสารหนูที่อกหักจากแม่จ้อ
ยุติเรื่องนี้ได้ไหม
<laughs> ใช้คำอย่างเป็นทางการด้วยนะมึงยุติจากเรื่องนี้ได้ไหม <laughs> นั่น นานๆจะได้เห็นการใช้คำพูดที่แบบดูแบบเป็นตับแสงแบบทางการนะยุติ
ว่า ฉันเห็นพูดย้ำทั้งไลฟ์
ยุติจากโอเคได้ค่ะได้ค่ะรับทราบโอเคเอาไม่แซวเรื่องนี้แล้วโอเค อืม ยุติจากเรื่องนี้ได้ไหม
เดี๋ยวจบเกมนี้คุณแม่ลงไลฟ์แป๊บนะ
โอ้ย
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ
เป็นทางการ สรุปแล้วยุติความสัมพันธ์กันใช่ไหมแม่จ้อแบบเป็นจริงจังจริงจัง
ไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันทั้งสิ้น ต่อของขวัญคุณแม่16 ดอกนะคะ
ตกลงแม่จะยุติความสัมพันธ์กับหนูใช่ไหม
16 ดอกลูกสาว คือเข้าหูซ้ายทะลุขวาตอนเนี้ย ลูกสาวส่งให้คุณแม่อีก10 ดอกนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ support คุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พอ5 ทุ่มจะเที่ยงคืน
ยังไม่มกราคมเลยพี่
ลูกสาวเลย10 ดอกลูกสาวส่งให้คุณแม่หน่อย 10 ดอกลูกสาวคนละดอกลูกสาวคนละดอกคนละดอก
แม่จะไปมกราคมแล้วเหรอ แม่จ้อ
คนละดอก คนละดอกลูกสาวคนละดอกคนละดอกคนละดอกลูกสาวคนละดอกอีก13
ยังไม่มก
วิ12 วิคนละดอกลูกสาวคนละดอกคนละดอกคนละดอกอีก9 วิ9อุ้ยไม่ทันละอีก6 ดอกอุ้ย คนละดอกคนละดอกไม่ทันละ อีพวกเม้นกับเม้นเยอะเดี๋ยวกูจะจับลงหลุมให้เดี๋ยวก่อน
ยังธันวาอยู่เลยนะแม่จะไปมกราคมแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพวกมึงอะขยันเม้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจะจับลงหลุมให้หมดเดี๋ยวก่อน
เออจะไปมกราคม
ตามต่อไปไหนครับจับลงหลุมเลย เสนอหนังหน้ามันหล่อนะพวกมึงนี่เม้นไม่ดูหนังหน้าเลย เอาลงหลุมแล้วหลบ แล้วอยู่ช่องแพรรี่เนาะ
โอเคแค่นี้แหละจะไปมกราคมแล้วใช่ไหมจบตอนนี้นะ
โอเค
โอ้ย
อะไรมองอะไรเดี๋ยวโดน
อ่า
แล้วเนี่ย
อ่าแล้ว
บอกนางบอกให้นางยืนหลังแม่ให้ดูหน่อยสิ
ยืนมองไม่เห็นแล้วเหรอ
ไม่ให้มันยืนอยู่ข้างหลังแม่มันบอกมันสูงไง
สูงจริงไหมเขาบอก